โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวนะคะ กระเป๋า เบาๆเปลี่ยนสี เบาๆเปลี่ยนสี2ใบเลย นี่นะคะ790 บาทเท่านั้นนะคะ790 บาท ปกติ880 บาท เพราะว่าใบนี้ปกติก็จะขายอยู่ที่290 ใบนี้590นะคะ อันนี้ ราคานี้เป็นราคาใหม่ปกติ จะอยู่ที่690 บาทค่ะ พอดีราคามันลง สายสะพายเป็นแบบนี้นะ สายสะพายก็เปลี่ยนสีเหมือนกัน เป็นหนัง PU เปลี่ยนสี สายสะพายนะ เป็นหนังเปลี่ยนสี ด้านในเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหม ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในเป็นแบบนี้นะ นี่เนาะ เวลาถือก็ เนี่ยขนาดประมาณนี้ ขนาดนะคะประมาณนี้เลยแม่ค้าหนักน้ำหนัก45 กิโลเนี่ย น้ำหนัก45 กิโล ถือประมาณนี้นะ ส่วนกระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าสตางค์นะคะ เปลี่ยนสีตามแสงตามมุมของแสงเลยว่าแสงถ้าแสงส่องมาเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสีตามนั้นเลย เนี่ย แล้วก็ตามสีแสงด้วย ด้านในเป็นแบบนี้ กระเป๋าตังค์ด้านในมี3ช่อง นี่ กระเป๋าตังค์ด้านในเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
พี่วางขี่ได้เหรอ
นี่
ให้ครูมาเหรอ
กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์เป็นแบบนี้นะ นี่2ใบนะ ใส่ใช้ไปด้วยกันได้ นี่
ให้ครูมาที่ไหนเหรอ
เห็นไหม
ให้ครูมาที่ไหนเหรอ
เห็นไหม
ที่ไหนเหรอให้ครูมาที่ไหนเหรอ
นี่ 2ใบนะคะ200เอ้ยไม่ใช่ ใบนี้290ใบนี้590แต่ถ้า ซื้อ2ใบก็790 บาท ลดลงไปอีก เยอะเลย ลดลงไปอีกเยอะเลย ลดลงตั้ง90 บาทเนี่ย ถูกมากๆ ราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งอยู่ที่80 บาท EMS 60 บาทลงทะเบียนนะคะ ไม่คิดค่าจัดส่งกระเป๋าตังค์เพิ่มนะ ก็คือลดค่าจัดส่งกระเป๋าตังค์ปกตินะคะ จะคิดเพิ่ม20 บาท ถ้าเป็นกระเป๋าตังค์แบบนี้ กระเป๋าตังค์ใบยาว แต่วันนี้ไม่ลดค่ะ เอ้ยไม่คิดเพิ่ม
สีนี้อะทำมา
นี่ ประมาณนี้นะ
ทำไม่
ถือแล้วก็ประมาณนี้
ว่าสีนี้นะ
อยากสะพายให้ดู
หมา
เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทรงแบบนี้ได้เนี่ย
แล้วก็ไฟอะไรก่อน
แป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็
มันก็จะเปลี่ยนทรงประมาณนี้ได้เนี่ยเอาไอ้ตัวเนี้ย
ทำ ดูโบ๊ะอะไรอ่ะโบ๊ะ
มาใส่กับตัวนี้
ดูกับโบ๊ะไหมล่ะโบ๊ะ
เนี่ย เห็นไหม
โบ๊ะหนูไปดูกัดเลย
มันก็จะเป็นประมาณนี้
พ่อ
นี่
มา
ประมาณนี้นะ
หนูก็ไม่ดูกัด
โอเคไหม
หมามาก็ไม่ดูกัดนะคะ
โอเคไหม
ดูทำไมหนูกัด
สินค้างานราคานี้ถูกมากเลยนะ
หมาหมามา
ขอบอก ราคานี้ถูกมากเลย เนี่ย ถือแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ถือแล้วประมาณนี้เลย โอเคนะคะ โอเคนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเคนะบ๊ายบาย
790